สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันและการที่คุณมาเห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนเพราะว่า พลังงานของไพ่ชุดนี้จะเป็นของคุณไพ่จะดึงดูดใจคุณนะคะทำให้คุณอยากดู คลิปนี้วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องการเงินของคุณในช่วงเร็วๆนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยนะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบนะคะทุกคน มาดูกันว่าไพ่อยากเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณในในเร็วๆนี้กันนะมาดูกัน สำหรับไพ่ใบแรกก่อนเลยเอาใบนี้ดีกว่าใบแรกใบนี้ปุ๊บว้าวสิบเหรียญใครรอคอยเงินอยู่ในช่วงนี้วางแผนเรื่องการเงินสำเร็จใครยื่นเรื่องเอกสารไม่สำเร็จใครยื่นเรื่องซื้อบ้านที่ทางทรัพย์สินสำเร็จหรือใครยื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอสังหาหรืออะไรพวกนี้เป็นเกี่ยวเรื่องการเงินหมายถึงปล่อยอสังหาด้วยนะจะเห็นเงินจะได้เงินและเห็นกำไรแล้วก็ไพ่ใบนี้หมายถึงยื่นเรื่องทำธุรกรรมรอคอยเงินหรืออะไรอยู่จะสำเร็จในเร็วๆนี้นะคะเงินก้อนเงินก้อนโตหลักแสนหลักล้านได้แน่นอนเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้นะคะเนาะมาดูกันใบที่สองเอาใบนี้ดีกว่าใบที่หนึ่งว้าวใบที่สองขึ้นไพ่สองถ้วย สองถ้วยหมายถึงการตกลงการเจรจาเห็นปะจับมือคุณตกลงเจรจาอะไรก็แล้วแต่เรื่องการเงินในช่วงนี้สำเร็จหมดเลยใครจะคุยเรื่องเงินใครจะตกลงเจรจาเรื่องเงินใครจะยื่นเรื่องใครจะยื่นเอกสารผ่านไปเห็นคลิปนี้ยื่นได้เลยนะ การเงินเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่จะตกลงเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่จะยื่นเรื่องเอกสารเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่จะทำธุรกรรมใดๆทั้งสิ้นจะราบรื่นจะอนุมัติจะสำเร็จนะคะโอ้เป็นพลังงานที่ว้าวมากๆนะครับมาดูใบที่สามกันพลังงานของไพ่เรื่องการเงินนะคะจะเป็นอย่างไรใบสุดท้ายเอาใบนี้ดีกว่าว้าวขึ้นไพ่ใบนี้ความสำเร็จใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ใครกำลังแก้ไขปัญหาอยู่เรื่องการเงินหนี้สินเรื่องอึดอัดใจคุณจะแก้ไขปัญหาได้คุณจะผ่านทุกปัญหาเรื่องการเงินไปได้คุณจะเจอทางออกคุณจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับคุณและคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินนั้นได้สำเร็จและราบรื่นเลยทีเดียวนะคะว้าวนี่เป็นพลังงานที่ดีมากไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้เพราะฉะนั้นนี่คือดวงของคุณรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะและพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วขอให้เรื่องนี้เกิดกับคุณจริงนะคะและขอให้คุณโชคดีค่ะ